คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ เอาละครับ เมื่อกี้นี้ทันคลิปไปสองคลิปเรียบร้อยครับ สูตรเก่าเราใหม่ วิ่งบนนะครับสามตัวบน คลิปนี้จะเป็นสรุปสุดยอดวิ่งล่างครับฮานอยเจาะลึกธรรมดานะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่า ผลการออกออกมาแล้วนะครับฮานอยครบสามฮานอยฮานอย วี พี ด้วย เออเมื่อกี้นี้ผมยังไม่ทราบฮานอย วี พี ท่านรู้ไหมครับฮานอย วี พี ออกอะไร เก้าหนึ่งสาม ครับ ตรงกับเลขฮานอยธรรมดาเลยนะ วี พี กับธรรมดาเนี่ยโอ้โห ออกมาตัวเดียวกัน มีเพื่อนบอกสมาชิกอีกท่านหนึ่งบอกโอ้ดีไม่ออกล่างเจ็ดแปดอีกนะให้เหมือนกันเลยบนล่างเลย แต่จะได้ได้นะครับ ด้วยความสวยงามของสูตรเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งแต่วันนี้คลิปนี้นะเราจะเป็นคลิปอ่า อ่าของวันพรุ่งนี้คลิปสุดท้ายละเป็นสองตัวล่างกับวิ่งล่างเพราะเมื่อกี้นี้ผมอาจารย์ทำไปแล้วนะ วิ่งบนหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็สามตัวบนเรียบร้อยนะครับของมหานอยธรรมดาพรุ่งนี้หนึ่งคลิป คลิปนี้เราก็จะมาดูสองตัวล่างนะสองตัวล่าง ไม่ยากสองตัวล่างเพราะคอมพิวเตอร์คำนวณบินร้อยสูตรมาให้เราแล้ว เพียงแต่ว่าวิ่งล่างเราต้องใช้สูตรใหม่นะ ก่อนนั้นเดี๋ยวไปดูนี่แป๊บหนึ่งอาจารย์จะให้ดูที่อาจารย์วางแนวไว้ใน ไลน์กรุ๊ปเนาะวางแนวไว้เดี๋ยว หน้าจอใช้ iPad นิดหนึ่งครับทันสมัยนิดหนึ่ง นี่ ผลงานของวันนี้เราเข้ามายังไงบ้างฮานอยธรรมดาเจาะลึก อันนี้คือแผนที่เราวางไว้ สังเกตเห็นไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นวิ่งบนนะ ค่อนข้างที่จะสวยงามสามดาวด้วยนะ อยู่เรามาสามงวดแล้ว ต่อไปก็สี่ดาวแล้วพรุ่งนี้นะครับยี่สิบเก้าพฤษภาคม สี่ดาวแล้วนี่เป็นไม่ธรรมดาคำนวณได้เก้ากับศูนย์ ออกอะไรเก้าหนึ่งสาม เก้าเข้าตำแหน่งร้อยบน เข้าร้อยบนมาสามงวดแล้วนะไอ้สูตรนี้นะ ถ้าไปย้อนดูสถิติมันเจ็ดงวดเป็นแปดงวดแล้วเข้ามาแปดวันแล้วนะสูตรนี้ไปดูนะครับย้อนหลังไปดูไปดูคลิปนี้นะครับวิ่งบนสายด่วนวิ่งบนฮานอยธรรมดานะกับ เค ที วี แล้วท่านจะได้พบอะไรสวยๆงามๆสี่วันย้อนหลังดูได้หมดนะครับสูตรนี้สูตรเดียว นี่หลักร้อยหลักสิบบวกแปดกับหนึ่งคงที่ นะ อันนี้คือชุดแรกที่ลงไป ตอกย้ำความมั่นใจนี่เก้ากับศูนย์ที่เก้าเข้ามา นี่สามตัวบนเรา ก็เข้านะ เก้าหนึ่งสามชุดแรกเลยของไอ้กระทบชนร้อยสูตรเราทำงานเต็มที่เลย นะสามเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสาม ถ้าเลขสองตัวก็สามหนึ่งหนึ่งสามนี่เรียบร้อยตัววงด้วยนะมีตัววงอยู่ห้าตัวสามหนึ่งออกมาสวยงามยังไม่เท่าไหร่ ที่ประชาสัมพันธ์อย่างนี้คือเมื่อกี้นี้ฮานอย วี พี เพิ่งออกมาเก้าหนึ่งสามอีก แล้วมันจะถูกได้อย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ไงล่ะครับ นี่คือแผ่นฮานอย วี พี ของเรานะ วางไว้ยี่สิบแปดพฤษภาคมนู่นวันเย็นนี้เนี่ย สามเก้า ออกอะไรครับเก้าหนึ่งสาม ถูกต้องต่อสวยงามไหมครับชุดแรก วินร้อยสูตรเรานะชุดแรกเลยนะ สามเก้าหนึ่งเห็นไหมสามเก้าสามหนึ่งสามหนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าสามนี่ นี่เก้าหนึ่งนี่ครบหมดทุกอย่างเลยครับสามตัววงนี่ครับสามตัววงเข้ามาครบหมดเลยประกอบต่อเนื่องเป็นสามตัวบนเลย นี่เข้ามาสองสามตัวบนแตกสองฮานอยเลยนี่วันนี้แหละ โอ้โห ทำสูตรวิ่งล่างสูตรนี้ไปคุยเรื่องสามตัวบนซะนี่นะ แต่ฉะไหนเลยสูตรสามตัวบนเข้ายากแต่สองตัวล่างทำไมมันยัง มันยังไงยังไงอยู่นะเอาเปลี่ยนสูตรใหม่เอามาดูสูตรวิ่งล่างแล้วกันเนาะ เอาเอาสูตรนี้มาใหม่ สถิติห้างวดยี่สิบเก้าเอาลืมไปเมื่อกี้ลืมขอหนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับนะถ้าถูกใจนะหนึ่ง subscribe ไลค์แชร์ เมื่อเข้ามาถึงจะขอเท่านั้นแหละ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันพรุ่งนี้เนาะใช้แค่หลักหน่วยบวกสองกับสี่คงที่หลักหน่วยบวกสอง สี่คงที่อ่ะไปดูสถิติกัน ขยายละ นี่คือวิ่งล่างนะ เราจะวิ่งล่างก่อน ฮานอยธรรมดาพรุ่งนี้แหละ ทางขวามือคือผลลัพธ์จากการคำนวณสองตัวเนี่ย ซ้ายมือผมคือสามตัวบนสองตัวล่างผลจากการออกสลาก งวดแรกเลขสามนี่เข้ามาในตำแหน่งสิบบนเลขสิบล่างขอโทษครับขอโทษนะครับสิบล่าง งวดที่สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่นี่หนึ่งเข้ามาสิบล่าง สองงวดละ งวดที่สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สามเข้ามาสิบล่างสามงวดละ งวดที่สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์เข้ามาสิบล่างสี่งวดละ งวดที่ห้าครับสาม เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ดเข้ามาสิบล่างเอาละครับห้างวด เรียบร้อยนี่ละห้างวดถูกไหมออกเจ็ดแปดนะ วิ่งล่างฮานอยธรรมดาเจ็ดแปดฮานอย วี พี สองหก เก้าหนึ่งสาม สองหกกับเก้าหนึ่งสาม เจ็ดแปด เจ็ดเข้ามาสิบล่างเรียบร้อยครับถูกต้องต่อเนื่องกันห้างวด นี่คือสูตรใช้แค่หลักหน่วยครับบวกสองกับสี่คงที่ ทีนี้หลักหน่วยคืออะไรเลขสาม นะบวกสองเป็นห้าได้เลขห้าไปแล้วหนึ่ง ห้าบวกสี่คงที่เป็นเลขเก้าเอาห้าเก้านี่ครับผลลัพธ์จากการคำนวณห้ากับเก้าเนาะ ห้ากับเก้านะ วิ่งล่าง เรียบร้อยครับยี่สิบเก้าพฤษภาคม สูตรนี้เนาะหลักหน่วยบวกสอง สี่คงที่ เอาเอาเอาแค่นี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูสองตัวล่าง มาจับเป็นคู่เดี๋ยวอาจารย์ให้จดสูตรก่อน อ้าวเรียบร้อยเนาะ ได้ห้ากับเก้า อ้าวเติมใส่ ส่วนวินกระทบชนร้อยสูตรเป็นที่เข้าใจเนาะถ้าอยากดูว่าตารางมันเป็นยังไงก็เข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี เรานะ KTV Channel ขออาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งรูปให้นะที่อาจารย์ถ่ายอาจารย์ขี้เกียจอาจารย์ยังไม่มาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะย้ายตัวนี้ไปดูหน้าจอคอมอีก ไม่เป็นไรเป็นที่เข้าใจครับจะให้ดูเป็นบางวันแล้วกันเนาะเป็นอันว่านี่หน้าจอคอมพิวเตอร์ออกมาเรียบร้อยแล้วหกห้าเจ็ดสามศูนย์หนึ่งเก้านี่อันนี้กระทบชนไปคำนวณได้นะถ้าเอาร้อยสูตรมากระทบชนกันเนี่ยเลขหกมาอันดับหนึ่งแน่นอนเลขห้าเลขเจ็ดเลขสามเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเก้าอันดับสองอันดับสาม ไล่เรียงตามนี้แต่อาจารย์จะเอาห้ากับเก้าขึ้นนะ ก็ลองดู เป็นห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งกันไว้สามชุดนะกันนี้สำคัญเหมือนกัน หกเจ็ด หกสามแล้วก็เจ็ดสาม ฉะนั้นเลยอย่าลืมนะครับเลขเบิ้ลนี่ฮานอยนี่ไม่ใช่พลาด แต่ถ้าน้อยชุด นี่หนึ่ง สองห้าเก้าห้าสามเก้าหก เก้าศูนย์แล้วก็หกเจ็ดเรียบร้อยครับ แต่เมื่อกี้เดี๋ยวนะอ่าตัวนี้ด้วยอาจารย์ลืม อาจารย์ลืม แปดเก้า แปดสาม เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็สี่เจ็ด ลืมวงสามตัวบนให้เมื่อกี้นี้ อ้าวทีนี้เรามาดูสองตัวล่างต่อ ทิ้งภาพนิ่งไว้เนาะ สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับเนาะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับอีกครั้งครับกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย